สวัสดีค่ะ มาเจอกันนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะ วันนี้ก็จะมาให้แนวทาง หวย ฮานอยนะคะ3ฮานอยนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนเล่นการพนันชนิดนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอทุกท่านดูอย่างมีสติ เล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ให้เพียงแค่แนวทางนะคะ จะยังไงดีล่ะเนาะพี่น้องเนาะ หวยของเรานะคะ รอบที่ผ่านมาเอาอย่างมาทับเนาะมันคือว่าปิวแท้ปิวแท้ เอก หวยของเรานะคะ พิเศษ หลุดจ้า พิเศษหลุดนะคะ ปกตินะคะ ปกติมาอะไรเอ่ยมารูด2นะคะ มารูด2เลยนะคะ มาเจาะด้วยนะคะ ถ้าใครรูด2ก็คือเด้งบนล่างเลยนะคะ แล้วก็มาเจาะ2 4นะคะดู4 2นะคะ แล้วก็ VP หลุดจ้ะ เมื่อวานก็ได้เท่านี้นะคะทุกคน2 4 4 2ใช่ไหมแล้วอะไรอีกอะ ไม่มีแล้ว อ๋อ นี่ไง62เฮาลืมเด้อพี่น้อง <laughs> ขอประทานอภัย มาเด้งบนล่างนะคะมาได้แค่หวยเดียวนะคะ แต่เด้งบนล่างแล้วก็เจาะรูด โอ้ย มาวันนี้เริ่มใหม่นะทุกคน วันนี้42ต้องมาอีกนะวันนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ <laughs> ว่า42จะมา <laughs> ใครชอบก็ตามนะคะ ใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เพราะว่าหวยทุกหวยนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ทุกคน เมื่อวานอะ ใครได้ตามลาวไหมอะ ลาวแบบโอ้โห ปังปังแต่รอบนี้ แค่วันได้คิดเลย อาทิตย์ก่อนนู้นเนาะแบบลาวเราหลุดแบบ ใจหายอะแบบมาแต่แบบตัวแบบ ที่แบบว่านอกเหนือจากที่ว่าเราฟันให้อะไรอย่างเงี้ย ต้องตัดจาก3ตัวนะอะไรอย่างเงี้ยจำได้นะอาทิตย์ก่อน หวยไม่มีอะไรแน่นอนนะคะหวยมีเข้ามีหลุดนะทุกคน แต่วันนี้นะ ลุ้นพิเศษกับปกกับ VIP มากเลยนะคะลุ้นพิเศษกับ VIP นะวันนี้นะทุกคน มาคือมาค่ะมาคือมานะทุกคนนะคือแบบเราก็อยากให้ได้ตังค์คือเราเป็นคนให้หวยอะ เราเป็นคนให้หวยแต่ว่า คนให้หวยกดดันกว่าคนซื้อหวยนะคะ มาเจาะเลย วินในนี้แหละทุกคนเดี๋ยวจะเจาะให้นะคะเจาะ ถ้าทุกคนจะสังเกตดีๆอะ ในตามเลขอันเนี้ยจะมีเลขแค่4ตัวเท่านั้นนะคะ4ตัวเท่านั้นนะ เจาะมา40 43 47นี่เราเจาะอันนี้นะคะ มา เจาะ32 36 39ตัวรูดเนี่ย คือตามสูตรนะแต่ถ้าตัวเจาะนี่คือเราคิดว่าจะมานะทุกคน ใครชอบก็ตามนะใครไม่ชอบก็ผ่านเด้อ51 54 51 54 58แล้วก็อย่าลืม นี่นะ35นะทุกคน เธอจะต้องวินกันแน่นอนเลย35นะคะวันนี้กำลังวันของเราวันพฤหัสก็คือก็5อยู่แล้วนะทุกคนนะ นะคะ ใครชอบก็จัดนะพี่น้อง และอย่าลืมวินอันนี้นะคะนี่42 25นะ42 25เมื่อวานอ่ะ กันได้ไหมทุกคนกันนะ กัน อะไรอ่ะ กัน28ประมาณนี้นะคะ เด่นนะวันนี้เด่นนะคะเด่น4 6 8ถ้าใคร เล่นนอกเหนือจาก อะไรนะ ถ้าใครเล่นนอกเหนือจาก สูตรที่ให้นะคะถ้าใครชอบเล่นตัวเด่นนะถ้าใครชอบเล่นตัวเด่นนะคะเอาพี่ชาถ้าใครชอบเล่นตัวเด่นก็ ถ้าจะให้เจาะให้เจาะ4ใช่ไหม4ก็40 43 47นะคะถ้า6ก็62 65 69นะทุกคน แล้วก็ ถ้า8ก็81 84 87นะคะแต่ว่าเราให้เท่านี้นะคะเพราะว่ามันเยอะแล้ว คือการซื้อเหมือนคือการวัดใจนะคะ คือเท่านี้ก็คือเยอะแล้วอ่ะคือเกรงใจแล้วเนี่ย จะให้เจาะในครอบจักรวาลนะเขาไม่ได้ จะโดนดราม่าว่าให้หวยเยอะจังอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ทุกคนว่า92จะมาไหม62 62มาแล้ว92จะมาไหม92จะมาไหม92จะมาไหมนี่ก็2 4 6 8 10 12 14แล้วอะ นะทุกคนนะ ถ้าใครชอบเล่นงบน้อยก็นี่ วินกันได้นะคะวินกันได้นะ ประมาณนี้ มา วัดใจค่ะวัดใจมาคือมาทุกคน หวยทุกหวยนะคะมีเข้าไม่หลุดแต่ วันนี้นะทุกคนวันนี้นะ VIP นะ VIP นะคะคือไม่รู้ว่า คือในสัญชาตญาณคือ VIP คือ VIP วันนี้น่าลุ้นมากนะ40 43 47 51 54 58คือ VIP มีอาการน่าลุ้นมากเลย <laughs> ไม่รู้ในความรู้สึกส่วนตัวนะคะถ้าใครแต่ว่า ถ้าใครชอบอันไหนนะคะก็เล่นอันไปเลยค่ะเล่นได้นะคะ หวยทุกหวยมีเข้าไม่หลุดนะคะเราให้แนวทางทุกวัน ดูย้อนหลังดูได้นะคะว่าแบบไหนนะคะทุกคน ใครชอบก็ตามนะคะใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะเพราะให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ แต่ยังชอบ02อยู่ไหม02ไหม02สักหน่อยหนึ่ง ประมาณนี้แหละนะคะ นะอ่ะโอเค ขอให้ทุกคนโชคดีเลยปังๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ